Trying to catch me howling at the moon. Trying to catch me howling at the moon. Trying to catch me howling at the moon. When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting to the very end. Many men try to reach it. Many men have fell. Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise a little hell. And I've been running from the law.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งนะครับกับผมปัดนะครับฝ่ายขายจาก
ครับ
Benz ตลิ่งชันจากช่องของ Everything Mercedes ครับ
แล้วก็ผมเติ้ลนะครับฝ่ายขายจาก Benz ตลิ่งชันนะครับจาก Channel FRIDAY LETTER ครับ
โอเคน้องเติ้ลเจอกันอีกแล้ว
ใช่ครับ
ด้านข้างด้านหน้าเราสองคันนี้ก็คือเป็นรถตระกูล AMG ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับพี่บัตร
เป็นรุ่นอะไรครับน้องเติ้ล
เป็นรุ่น CLA นะครับ
เป็น CLA
ต้องบอกก่อนเลยว่า
2
CLA เนี่ยมีเฉพาะแค่2รุ่นนี้ในประเทศไทย
ที่ขายณวันนี้ได้สำหรับคันสีดำคันนี้นะครับเป็น
ถูกต้อง
CLA 35 นะครับแล้วก็
สำหรับสีเทาด้านสวยๆคันนี้นะครับเป็น CLA 45 นะครับ
ทั้งสองคันนี้ต้องบอกว่าเป็นขนาดเท่ากันไหมครับ
ขนาดบอดี้เท่ากันเลยครับ
ขนาดเท่ากันเลยแล้วก็ พิเศษตรงที่ว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยเป็น All New CLA เลย
ถูกต้องครับเป็น All New ทั้งคู่แล้วก็ยังเป็นเครื่องยนต์ AMG ทั้งคู่อีกด้วยเช่นกัน
เป็น AMG ทั้งคู่ด้วย
ถูกต้อง
สำหรับค่าตัวนะครับของ CLA 35 นะครับราคาอยู่ที่ 3,999,000 บาทนะครับ
ราคาใกล้เคียงกันครับราคา 4,999,000 บาทสำหรับ CLA 45 ครับ
ก็คือต่างกันอยู่ที่
1 ล้านบาทเท่านั้น
1 ล้านบาททั้ง 2 รุ่นนะต้องบอกว่าเป็นรถสปอร์ตสายพันธุ์พิเศษเพราะว่าเป็นรถสปอร์ตแบบ4 door Coupe โดยปกติและพื้นฐานเนี่ยรถคูเป้จะเป็นรถ 2 ประตูนะครับแต่ว่า CLA ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเป็นแบบคูเป้4 ประตูในตลาด
ได้ความสปอร์ตด้วย
ในสปอร์ตด้วย
ได้ 4 ประตูด้วยเนาะ
ถูกต้อง ในตลาดบ้านเราตอนนี้ที่ขายรถ4 door Coupe เนี่ยจะมีไม่กี่รุ่นก็จะมีรุ่น CLA นะครับ
CLS
CLS แล้วก็มีพวก GT 53 GT 63 4 door
ครับผม
ที่เหลือก็เป็นรถคูเป้และก็พิเศษหน่อยเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคครับมาส่วนในรายละเอียดของเครื่องยนต์กันบ้างต้องบอกว่า
ครับผม
CLA 35 นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่แบบ AMG ถูกออกแบบโดยนักวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญตรงนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ4สูบเทอร์โบนะพร้อมระบบระบายอากาศด้วยน้ำนะครับแล้วก็ท่อกรองอากาศแบบอิสระเพื่อให้การ
อืมครับ
เผาผลาญพลังงานหรือว่าการส่งกำลังเนี่ยเป็นในทิศทางที่มันง่ายขึ้นแล้วก็พละกำลังสูงขึ้นด้วยนะครับ ขนาดของเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างน้องเติ้ล
ขนาดเครื่องยนต์คันนี้นะครับให้มาอยู่ที่ 1,991 ซีซีเลย แล้วก็แรงม้าสูงสุดนะครับอยู่ที่ 306 แรงม้า ซึ่งค่อนข้างทำเครื่องยนต์แค่ 2,000 แต่ว่าทำพละกำลังได้ค่อนข้างทรงพลังนะครับ
เยอะมากเลยนะ ใกล้เคียงเครื่อง 3,000
แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้เวลาในการเร่งนะครับ0ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 4.9 วินาทีเท่านั้น
โอ้โหเร็วมากๆเร็วมากๆ
ครับ
แม็กซิมัมนะครับสูงสุดของคันนี้ก็คืออยู่ที่ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นเกียร์AMG Speed Shift นะครับแบบ DCT ก็คือมี 7 เกียร์นั่นเองการเปลี่ยนเกียร์ของรุ่นนี้ต้องบอกว่าออกแบบมาได้อย่างลงตัวเราสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์แบบก้าวกระโดดได้เลยเรื่องของความเร็วอัตราการเร่งต้องบอกว่ามารอบนี้คือมาพุ่งๆเลยดีกว่าครับในส่วนของออปชันด้านหน้าเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวตามมาดูกันต่อนะในส่วนของ
ผม ด้านหน้า
ด้านหน้าเป็นยังไงบ้างดีไซน์ต้องบอกสวยนะตามแบบของ AMG เลย
ถูกต้องแนะนำด้านหน้านิดหนึ่งกระจังหน้านะครับจะให้มาเป็นแบบกระจังหน้าแบบ AMG Radiator Grille เลยพร้อมตาสัญลักษณ์ของ AMG แล้วก็โลโก้ Mercedes-Benz
เป็นเอกลักษณ์เลยนะเพราะว่าตาโลโก้
ใช่
AMG ก็คือเฉพาะรถที่เป็น AMG เท่านั้นด้วย
ใช่นะฮะ แล้วก็มาต่อที่ ระบบไฟนะครับระบบไฟของ CLA 35 คันนี้ให้มาแบบ LED High Performance นะครับ
สว่างแล้วก็ประหยัด
ถูกต้องครับ
โอ้ช่วยได้เยอะครับน้องเติ้ลตรงนี้มันคืออะไรครับเนี่ยตรงนี้
ตอนนี้เป็น ระบบเซ็นเซอร์นะครับของเจ้า CLA 35 ให้มาทั้งหมด 6 จุดด้วยกันเฉพาะด้านหน้านะครับ 6 จุดมีด้านหลังอีก 6 จุด
ก็เป็นหน้า 6 หลัง 6
ถูกต้องเป็นทั้งหมด 12 จุด
โอเคแล้วก็ตรงนี้มีออปชันถ้ามีเซ็นเซอร์ก็คือมีออปชันที่ช่วยจอดแบบ
ใช่
ออโต้ด้วยนะครับ โอเคครับด้านข้างนะก็จะชัดๆเลยเป็นสัญลักษณ์ Turbo 4MATIC นะครับสำหรับ
เทอร์โบ 4MATIC
CLA 35 ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยจะเป็นขับหน้านะครับแล้วก็จะกระจายแรงขับเนี่ยจากด้านหน้าไปด้านหลังขึ้นอยู่กับสภาพของ
ขับหน้าครับพี่ปัด ครับ
ถนนเป็นหลักนะครับนั่นเองก็ ต้องบอกว่าขับ4ก็เกาะถนนอยู่แล้วนะแล้วก็พุ่งมากๆเลยล้อแม็กครับน้องล้อแม็กไซส์อะไรครับน้องเติ้ล
ตัวนี้ล้อแม็กให้มาเป็นขอบ 19 เลยครับพี่ปัด
ขอบ 19 นะครับเท่ากันไหมด้านหน้าด้านหลัง
เท่ากันครับ
เท่ากันเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับซีรีส์ยางด้านหน้านะครับจะเป็นรหัส 245/55 R19 นะครับ
เป็นล้ออัลลอย
เป็นล้ออัลลอยด้วย
ขนาด 19 นิ้ว
ขนาด 19 นิ้ว
แบบ 5 ก้านคู่นะครับ
ใช่หน้าหลังเท่ากันเลยเพราะว่าเป็นรถขับ4อ่ะพอเพิ่มนิดนึงเลยเรื่องของเบรกนะลองดูเบรกของ CLA 35 นะครับเป็นเบรกที่ออกแบบเฉพาะเหมือนกันนะสำหรับรถที่เป็น AMG เป็นคาลิเปอร์เบรกขนาดใหญ่นะครับสีเทามาพร้อมกับจานเบรกที่เป็นรูระบายความร้อนตรงนี้เนี่ยช่วยเรื่องของการเบรกที่จะอยู่แล้วก็มั่นคงได้ยิ่งขึ้นนะสำหรับรถที่เป็น AMG ตรงนี้ก็แตกต่างด้วยเป็นจุดหนึ่งที่พิเศษนะครับ
ด้านข้างรถบ้างพี่ปัดตัวนี้ให้ Keyless Go มาด้วยใช่ไหม
ครบเลย Keyless Go คือเราไม่ต้องใช้กุญแจกดใช่ไหม
ครับผม
ดีมากๆนะครับระบบนี้แล้วก็ที่หูกระจกครับกล้องแผ่นนิดนึงเลยหูกระจกนะครับจะมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็มีระบบที่เรียกว่าระบบ Blind Spot ระบบ Blind Spot จะอยู่นี่ครับ
ครับแจ้งนิดนึงเป็นระบบเตือนกรณีมีรถเข้ามาเวลาจุดอับสายตานะครับ
ถูกต้องนะครับตรงนี้ก็ช่วยได้มากแล้วก็ อีกจุดหนึ่งนะของ CLA 35 พิเศษเลยต้องเปิดประตูเข้ามาดูครับนี่ จะสังเกตเลยจะมี ไฟโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ ส่วนใหญ่จะเรียกกันว่าเป็นไฟแบบ
แบทแมน
แบทแมนนะครับไฟแบบแบทแมนนะสวยงามๆแบบนี้ แล้วก็สำหรับรถ 4 door Coupe นะครับประตูเป็นยังไงครับน้องเติ้ล
เป็นประตูแบบกระจกเป็นแบบ frameless นะครับไม่มีขอบ
เป็นไง ก็ช่วยเรื่องของความสปอร์ตขึ้น
ถูกต้องครับ ใช่ให้ความดูทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะเวลาปิดนะครับ กระจกก็จะ
เลื่อนขึ้น
soft ขึ้นมาถูกต้องครับ
ครับแล้วก็สำหรับ CLA 35 นะครับมาพร้อมกับหลังคา Panoramic Sunroof นะครับหลังคากระจกนะก็ช่วยได้เรื่องของ
ใช่ครับ
ขับไกลๆไม่ใช่
ระบายความร้อนด้วยนะฮะ
ระบายความร้อนด้วยครับกลางคืนเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองนะครับ
ครับ นะครับมาต่อด้านหลังกันบ้างนะครับดูข้างบนนิดนึงนะครับจะเป็นสปอยเลอร์ตัวนี้เนี่ยให้มาแบบสปอร์ตตามแบบฉบับของ AMG เลยพี่ปัด
มีเฉพาะเท่านั้น
ค่อนข้างโดดเด่นเลยนะฮะแล้วก็มาตรงที่ไฟท้ายนิดนึงไฟท้ายนะครับของเจ้า CLA 35 ให้มาแบบ Full LED เลย
ใช่ครับสว่าง
คมชัดทุกสายตานะครับ แล้วก็จะมีตัว
โลโก้
โลโก้นะครับ CLA 35 เด่นชัดมากๆแล้วก็
เฉพาะ
AMG ด้านซ้ายนะครับ นะฮะต่อมาที่โลโก้ด้านท้ายเนี่ยมีความพิเศษยังไงพี่ปัด
เปิด โลโก้ด้านท้ายก็คือตรงนี้เป็นจุดเปิด ฝากระโปรงหลังด้วยนะครับ
เดี๋ยวลอง test ให้ดูแล้วก็มีกล้องซ่อนไว้ด้วยเวลาเราเข้าเกียร์ R หรือเข้าเกียร์ถอยนะครับ
ถูกต้องครับเดี๋ยวลองดูพื้นที่นะก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับตรงนี้
นี่ จะเป็นจุดเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับที่ผมกล่าวไว้ตอนแรกว่าจะมี6จุดเหมือนกันนะครับรวมด้านหน้าด้านหลังเป็น12จุด
เซนเซอร์ ปลอดภัยนะ
นะฮะ แล้วก็ด้านล่างนิดนึงนะครับเดี๋ยวกล้องแผ่นมานี่
ด้านล่างมีอะไรครับ
ด้านล่างเห็นคลิปๆไหมครับตรงนี้ จะเป็นตัว diffuser ของเจ้า CLA 35 นั่นเองไว้กระจายแรงลมนะครับ
ช่วยเรื่อง aerodynamic ใช่ไหมไม่ให้รถมีการต้านลมที่เยอะขึ้นแล้วก็สำหรับนิดนึงเลยเรื่องของท่อนะครับสำหรับ
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
CLA 35 นะครับท่อของเขาเนี่ยถูกออกแบบโดยวิศวกร AMG โดยเฉพาะนะครับให้เสียงที่รู้สึกว่าทรงพลังมากขึ้นในโหมดที่เป็นโหมดสปอร์ตกับ Sport Plus เนี่ยจะถ่ายทอดพละกำลังของเสียงเนี่ยออกมาได้ชัดเจนมากๆคือเสียงจะออกมาดุ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เข้มมากๆต้องพิเศษด้วยสำหรับรุ่นนี้
เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตในการขับขี่เข้าไป
ใช่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในว่ามีอะไรเด่นๆบ้างอย่าตามมาเลย
นะครับพวงมาลัยตรงนี้ให้ความพิเศษยังไงบ้างครับพี่ปัดหนึ่งเลยเป็นพวงมาลัยแบบ AMG Sport Steering Wheel นะฮะแบบท้ายตัดถูกไหมครับ
ใช่ครับ แบบท้ายตัดแล้วก็เป็นตัดสลับกับหนังแบบ Dinamica
บวกกับ Nappa
บวกกับ Nappa ด้วยนะแล้วก็
ให้ความสปอร์ตมากๆ
ตรงกลางเนี่ยของพวงมาลัยจะมีจุดเหมือนกับเป็น จุด 12 นาฬิกาไว้เนาะด้านบนสีแดงๆนะครับช่วยเรื่อง
เป็น center mark เนาะ
center mark center mark ช่วยเรื่องของการ mark จุดของรถได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สำหรับ CLA 35 นะต้องบอกว่าเด่นๆเลยก็คือนี่เลยครับฟังก์ชันที่อยู่ตรงพวงมาลัยนะครับจะเป็นเหมือนกับ
Dynamic Select
Dynamic Select นะครับ
แต่ย้ายจากตรงคอนโซลกลางมาอยู่ที่พวงมาลัย
ถูกต้องครับลองดู
แล้วก็ใส่จอ LCD เข้ามาด้วยนะฮะ
จะอยู่ตรงนี้ครับตัว C นี้เราเปลี่ยนโหมดได้เลย
นี่ตัวนี้ ปรับได้เลย อันนี้ Comfort นะครับ Sport Sport Plus
ก็ง่ายขึ้นนะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเลือกจะเป็นเกียร์แบบ manual ก็ได้หรือเป็นเกียร์แบบ auto ก็ได้
ปลดล็อก ESP ต่างๆนะครับ
ทำได้ที่พวงมาลัยเลยไม่ต้องไปพะวงตรงอื่นเลยนะครับ
ใช่
หน้าจอ เป็นระบบ
บอกก่อนเป็นหน้าจอแบบ all digital wide screen cockpit เนาะ
ถูกต้องครับแล้วก็พ่วงมาด้วยระบบที่เรียกว่าระบบ MBUX นะครับตรงนี้ก็เป็นระบบใหม่สุดของทาง
มันทำอะไรได้บ้างครับพี่ปัด
MBUX เนี่ยเราสามารถที่จะสื่อสารกับเขาได้นะครับเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษเนี่ยที่ให้เขาเรียนรู้หลักการทำงานของรถได้ง่ายขึ้นแล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอที่ทัชสกรีนได้ด้วย
ทัชสกรีนได้ด้วย
ทัชสกรีนได้ด้วยเลย
เห็นบอกว่าสั่งงานได้ด้วย 3 จุด ทัชสกรีนก็ได้ สั่งงานผ่าน touchpad ก็ได้ แล้วก็ touch control ก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ แล้ว
ง่ายมาก ๆ เลยตัวนี้นะฮะ แล้วก็ไฟ Ambient Light นะครับ ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่ามาทั้งหมด 64 เฉดสีด้วยกัน
ตามแม็กของ Mercedes-Benz เลย
ให้มาครบอยู่แล้ว
ให้มาครบเลย
ไม่เคยตัดนะฮะ
ด้านบนนะครับด้านบนก็ต้องบอกว่ามาพร้อมเลยนะครับกับระบบ
ระบบ MMC
Mercedes Me Connect นะช่วยอะไรบ้างน้องเติ้ลอันนี้
MMC นะครับ Mercedes Me Connect ช่วยในการลิงก์ระหว่างมือถือของเรากับรถยนต์เข้าด้วยกัน
ใช่
แล้วก็เป็นบริการช่วยเหลือเวลาเกิดเหตุฉุกเฉิน มีปุ่ม SOS อยู่นะฮะ
ถูกต้องครับอันนี้ สำหรับข้างหน้าก็ได้ อารมณ์สปอร์ตแบบนี้นะครับคือออกแบบภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับก็ได้ทุกคัน
คันเร่งแล้วก็แป้นเบรกเนี่ยก็จะเป็นแบบสปอร์ตด้วยนะครับ
ถูกต้องครับเฉพาะ AMG นะอันนี้ก็คือให้มาแน่นๆเลยสำหรับผมนะครับผมเนี่ยสูงอยู่ที่175เซนติเมตรนะครับนั่งแล้วก็ประมาณนี้นะครับพื้นที่ของ Headroom เนี่ยก็เหลืออยู่ ระดับหนึ่งนะครับประมาณฝ่ามือหนึ่งก็ถือว่าก็ นั่งไม่ได้ถือว่าแคบนะถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วแล้วกันที่เป็น CLA รุ่นก่อนต้องบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันกว้างขึ้นนะห้องโดยสารพื้นที่ด้านหลังเนี่ยมัน
เขาปรับปรุงเรื่อง Legroom Headroom เข้ามาเนาะ
ดีขึ้นใช่ครับแล้วก็สำหรับเบาะด้านหลังนะครับลองแพนดูก็จะเป็นเบาะหนังแบบสปอร์ตนะครับตัดสลับกับหนังแบบ Dinamica Microfiber นะครับแล้วก็เดินด้วยด้ายสีแดงนะครับตรงนี้ก็ให้อารมณ์สปอร์ตขึ้นทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยนะครับ belt ก็มาเลยสวยๆแบบนี้นะครับเป็น belt สีแดงนะนี่
เบลแดงเลย
belt สีแดง นะครับตรงนี้ก็ช่วยได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นรถสปอร์ตนะครับแต่ก็ไม่ละเลยนะครับที่จะให้นี่ครับ
ISOFIX
ISOFIX มาด้วยนะครับเป็นที่นั่งของ car seat นะครับด้านหลังก็คือให้มา2ตำแหน่งแล้วก็ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ในการวางแก้วนะครับก็ อเนกประสงค์ขึ้นนะครับ ตรงนี้ทำได้ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะพับได้ในอัตราส่วน 40 20 แล้วก็ 40 นะครับ ก็คือพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ ตรงนี้ได้ เอามือล้วงไปเก็บของตรงนี้ก็ทำได้นะครับ แล้วก็ อีกนิดนึงเลยก็คือตรงนี้ครับให้ช่อง USB ชาร์จแบบ Type C มาให้นะครับ 2 รูนะครับ แต่ว่าของ CLA 35 ก็แอบน้อยใจนิดนึงนะครับ ที่ไม่ได้ให้ช่องแอร์ด้านหลังมาให้
รถกระทัดรัดนะฮะไม่
เปิดแอร์
เย็นทั่วคันอยู่แล้ว
เย็นทั้งคันนะครับอ่ะโอเค เป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับภายในเดี๋ยวไปดูพี่ใหญ่ CLA 45 ตามไปเลย
ครับมาถึงเจ้าตัว CLA 45 บ้างเนาะพี่ปัด
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่เดี๋ยวดูข้างในก่อนดูห้องเครื่องพี่ใหญ่นิดนึง
อ่ะ มาเลย โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมเกริ่นก่อนเลยสำหรับ CLA 45 นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ 2,000 2.0 ลิตรเหมือนกันนะครับ ขนาดเครื่องยนต์เนี่ย 1,991 ซีซีเนี่ย คือเท่ากันเลยกับ CLA 35 แต่ว่ามันแตกต่างกันในเรื่องของการติดตั้ง น้องเติ้ลอันนี้คือบ่งบอกอะไรบ้างสัญลักษณ์พวกนี้
อันนี้เป็นเครื่องยนต์ AMG ต้องบอกก่อนแล้วก็เป็นแบบ one man one engine
One Man Engine คืออะไรครับน้องเติ้ล
ก็คือการที่มีวิศวะ1คนในการดูแลรับผิดชอบการติดตั้งนะครับเจ้าเครื่องยนต์เพียง1คนเท่านั้น
ก็คือเฉพาะเลยหนึ่งคนดูแลรับผิดชอบ
ถูกต้องแล้วก็จะมีลายเซ็นของวิศวกรที่ติดตั้งไว้ตรงนี้นะฮะ
โอเค อันนี้ต้องบอกว่าสุดยอดมากๆสำหรับแรงม้าของคันนี้ ประมาณไหนครับน้องเติ้ลแรงไหม
421 แรงม้าเลยพี่ปัด
421 แรงม้าถือว่าแรงมากๆนะ
ถูกต้อง
แล้วก็เพิ่มเติมนะครับสำหรับ Mercedes-Benz นะครับนะวันนี้เรามั่นใจว่า CLA 45 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ที่แรงม้าเนี่ยเยอะที่สุดในโลกนะ
ถ้าบอกว่าไซส์ 2,000 เนี่ยคันนี้แรงสุดนะฮะ
แรงมากอ่ะแรงบิดครับยังไงบ้าง
แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับเจ้าตัวนี้แล้วก็ทำเวลาจาก
โอเค
0 ถึง 100 เนี่ยใช้เวลาเพียง 4 วินาที
โอ้โห
ซึ่งเร็วกว่า
เร็วกว่าน้องเขาอีกนะ
เจ้าน้อง CLA 35 เกือบ
น้อง
1 วินะ 0.9 วิ
โอ้โห เร็วมากๆเร็วมากๆนะครับ สำหรับแม็กซิมัมสูงสุดคันนี้นะครับ จะอยู่ที่ 270 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับไปขับที่ไหนดีครับพี่บัตร 270
โอ้โห พิ้วๆเลย อ่ะ ต่อครับสำหรับคันนี้นะ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกันกับ CLA 35 นะครับ ก็คือ CLA 45 จะมาพร้อมกับเกียร์แบบ 8 สปีดนะครับ เป็นแบบ AMG นะครับ ช่วยเรื่องของการเปลี่ยนเกียร์ที่มันเร็วขึ้น smooth ขึ้น
เป็นคลัตช์คู่เหมือนกันเนาะ
เป็นคลัตช์คู่เหมือนกันนะ แต่ว่าพิเศษตรงที่เกียร์เพิ่มขึ้น
ถูกต้อง
เปลี่ยนเกียร์ได้สนุกขึ้นแต่ต้องบอกขับอันนี้พุ่งมากๆเลยนะอ่ะ
เดี๋ยวพามาดูชมด้านหน้านิดนึง
โอเคครับ
โอเคเดี๋ยวขอปิดห้องเครื่องนิดนึงครับ
ด้านหน้านะจุดแรกที่แตกต่างก็คือตรงนี้ชัดๆเลยกระจังหน้านะครับน้องเติ้ล
ครับเป็นกระจังหน้าแบบแนวตั้งนะครับเจ้ากระจังหน้าแบบนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมเคยดูจะปรากฏอยู่ในเจ้าตัวพวกตระกูล GT
ใช่พวก
นะครับ
GT 53 4 door
ไม่เคยมาอยู่ในนี้
ถูกต้องนะครับ
นี่เป็นตัวแรกเลย CLA ตัวแรกที่ได้กระจังหน้าแบบ GT เข้ามาเนาะ
ใช่ครับแล้วก็มาพร้อมกับตาโลโก้ของ AMG นะครับนี่มีตานี้อยู่แปลว่าคุณรับรถคันนี้เป็น AMG แท้เลยนะฮะ คือสวยดุดันนะครับได้ทั้งสปอร์ตได้ทั้งสวยดุดันเลยเข้มๆนะแล้วก็ตรงนี้มีจุดของ Parktronic หรือเซ็นเซอร์นะครับด้านหน้า 6 จุดนะครับแล้วก็
ครับ
ด้านหลัง 6 จุดนะครับผม
ที่ไฟหน้าบ้าง
ไฟหน้า
ตัวนี้พิเศษสุดๆให้ไฟหน้าแบบ Multi Beam LED เข้ามาพี่ปัด
โอ้โหก็เป็น
ที่เขาว่าเป็นไฟที่ชันฉลาดที่สุดของ Mercedes-Benz นะฮะ
ใช่แล้วตรงนี้ก็คือจะแตกต่างอีกจุดหนึ่งนะครับกับ CLA 35 นะครับ
เครื่องยนต์ก็แรงที่สุดเนาะไฟหน้าก็ชาญฉลาดที่สุด
ใช่เดี๋ยวลองไล่ดูสังเกตตรงนี้นิดนึงเพิ่มเติมสำหรับ CLA 45 นะครับโดยออปชันพื้นฐานเนี่ยจะไม่ได้มีกล้องรอบคันมาให้มีเพียงแค่กล้องหลังเหมือนกับ CLA 35 แต่ว่าคันนี้เป็น Limited
พิเศษสุดๆ
พิเศษสุดๆนะครับที่ทาง Benz Thailand เอารถเข้ามา
ให้กล้องรอบคันมา
ให้กล้องรอบคันมาด้วยก็คือครบๆไปเลยนะตรง
นะครับ มาต่อที่ด้านข้างกันบ้างนะครับเดี๋ยวแผ่นมานิดนึง
ได้เลยเชิญเลยครับ
เจ้าตัวนี้ทั้งล้อเลยซุ้มล้อโคตรเท่
เท่มาก
นี่เจ้าตัวคาลิเปอร์เบรก
คือ สีแดง
CLA 45 ให้มาเป็นสีแดงแบบนี้เลยพี่ปัด นะครับ
คือต้องบอกว่าสปอร์ตสุดๆนะ
แล้วก็แจ้งนิดนึงสำหรับ CLA 35 และ 45 ให้มาเบรกด้านหน้าแบบ4 pot นะครับจะเป็นด้านหลังจะเป็นแบบ
4 pot นะ
pot เดียวนะฮะ
pot เดียวนะครับก็ต้องบอกว่าแน่นๆนะครับเบรกต้องบอกว่าแน่นๆเลย
แล้วก็จานเบรกก็จะเป็นแบบนี้เลยมีรูระบายความร้อนเพิ่มความหนึบ
จานเบรกค่อนข้างใหญ่
ในการเบรกนะฮะแล้วก็แจ้งนิดหนึ่งเจ้าตัวล้อแม็กนะครับสำหรับตัวนี้พิเศษอีกแล้วพี่ปัดพิเศษยังไง
ออปชันนี้เป็นออปชันที่ทาง Benz Thailand นะครับใส่เข้ามาในคันเพราะคันนี้นะครับปกติแล้วลายจะเป็นอีกลายหนึ่งเดี๋ยวเราขึ้นภาพประกอบให้ดูนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบล้อแม็กลายนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ add option เพิ่มเติมได้อันนี้ก็คือเราเอามาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผมแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ ไม่พูดไม่ได้คือซีรีส์ยางนะครับซีรีส์ยางทั้ง2คันเนี่ยขนาดเท่ากันเลยก็คือ 255/35 นะครับเป็นขอบ 19 เท่ากันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผม ไล่ถัดมา
เดี๋ยวนิดนึงพี่ปัดตัวนี้เทอร์โบ 4MATIC จะเหมือนกันเลยแต่ว่าตัวนี้ทำไมมี plus ด้วยอ่ะ
จุดนี้เลยนะครับที่แตกต่างกันกับของ CLA 35 นะครับ สำหรับรุ่นนี้หรือคันนี้เนี่ยจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับโดยพื้นฐานแล้ว CLA เนี่ยทั้ง2รุ่นเนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนล้อหน้า
ครับ ถูกต้องครับ
นะครับผมแต่ว่าพอมี 4MATIC Plus เข้ามาเนี่ยมันทำให้การกระจายของแรงขับเนี่ยมันไปได้อิสระเลย มันไปหน้า 100% ก็ได้มันไปหลัง 100% ก็ได้
ขับหลังก็ได้ขับหน้าก็ได้นะ
ใช่ครับคือได้ทั้ง
ขับ 4ก็ยังได้
ขับหน้าขับ4ขับหลังได้เลยแล้วก็พิเศษมากๆสำหรับ CLA 45 เนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกโหมด Drift Mode ได้ด้วย
คือ diff แบบรถ
diff เลยเหมือนรถ
diff เลยนะ
diff เลยอ่ะ
โอ้
ต้องบอกว่า
35ไม่มีเนาะ
35 ไม่มีครับแต่ 45 จัดมาให้
ต้องให้รุ่นพี่เขาแล้วกัน
โอเคนะไล่ถัดมานะครับก็ออปชันนะครับโดยส่วนใหญ่ต้องบอกว่า ให้มาครบๆแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Keyless Go นะครับเราสอดมือเข้าไปเป็นการปลดล็อกแล้วก็แตะที่ด้านประตูเป็นการล็อกรถนะครับแล้วก็เหมือนกันเลยที่หูกระจกนะครับให้ระบบที่เรียกว่า Blind Spot มาด้วยนะครับเป็นระบบที่ช่วยเตือนเรื่องของ
จุดอับสายตานะครับ
จุดอับสายตาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สำหรับกระจกนะของ CLA 45 ก็คือดีไซน์เหมือนกันกับ CLA 35 นั่นแหละก็เป็นกระจกแบบ
เป็นกระจกแบบ frameless นะครับ
frameless นะครับเป็นกระจกไร้ขอบนั่นเองนะตรงนี้ก็ให้สวยๆเลยนะครับ หลังคาก็จะเป็นหลังคาแบบ
Panoramic Sunroof เหมือนกัน
เป็นหลังคาแก้วเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็ให้มาด้วยต่อกันที่ด้านหลังนะครับสำหรับ
นะครับ
CLA 45 เนี่ยก็การตกแต่งนะก็จะเป็นอารมณ์สปอร์ตนะครับก็คือจะ ล้อมากับรุ่นน้องของเขาเลยแต่เป็นตาโลโก้ของ AMG นะครับแล้วก็ ไฟนะครับเป็นไฟท้ายแบบ Full LED นะ
เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันนะครับแล้วก็ ตรงของสปอยเลอร์ก็เป็นสปอยเลอร์แบบ AMG นะครับช่วยต้านเรื่องของ
ทรงเดียวกันเลย
Aerodynamic ได้เป็นอย่างดีนะครับพิเศษนะครับสำหรับ ปลายของท่อไอเสียด้านล่างนะครับก็จะเป็นแบบท่อคู่นะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยอันนี้คือดุขึ้น ดุขึ้นแล้วก็เข้มขึ้นนะครับ
ท่อคู่
diffuser ก็เป็นแบบมี4คีบเหมือนกันช่วยเรื่องของการ อากาศพลสารที่ออกมาได้เป็นอย่างดีนะครับ
นะครับที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเจ้าตัวนี้ให้มาเป็นตัว Hand Free Access ด้วยนะครับ ระบบสอดเท้าในการเปิดปิดประตูด้านท้ายนะครับ
ครับมาต่อกันที่ภายในนะครับ นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า สำหรับ CLA 45 คันนี้นะครับเบาะคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเบาะที่ ออปชั่นเพิ่มเติมอีกแล้วนะเป็นเบาะแบบนักแข่งเลยนะน้องเติ้ล
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าปกติจะไม่ได้มาเป็นเบาะแบบนี้เนาะ
ใช่ครับแต่คันนี้คือได้แน่นๆเลยนะได้คือได้หลายอย่างมากคันนี้คือแน่นๆมากๆนะครับแล้วก็ลองดูนะครับที่ในส่วนของแผงด้านข้างประตูนะครับคันนี้เนี่ย ชุดของเครื่องเสียงก็เป็นเครื่องเสียงคุณภาพ High End นะที่เรียกว่า
Burmester
ใช่แล้วอันนี้เป็นคุณภาพสูงสุดของทาง Mercedes-Benz ตอนนี้แล้วนะครับผม
ให้เสียงใสกิ้ง
ใส่เลยนะ แล้วก็ลองดูที่จอกลางนะครับ จอกลางเนี่ยก็ให้
ให้ MBUX มาด้วยเหมือนกันเนาะ
MBUX มาด้วยนะครับตรงนี้โอเค
เป็นหน้าจอ Wide Screen Cockpit เช่นกันเลย
ถูกต้องครับ มีระบบแผนที่นำทางนะครับตรงนี้ก็คือได้ต้องกด สตาร์ทก่อน โอ้โหเป็นไง
โอ้โหย
สำหรับออปชันที่เพิ่มมาของ CLA 45 คันนี้นะอีกจุดหนึ่งก็คือนี่เลย
Heads Up Display เนาะ
Head Up Display ครับมีพวกตัวเลขฉายขึ้นบนกระจกนะ
ใช่เหมือนโปรเจคเตอร์เลยเราไม่ต้องดูที่หน้าจอเลยดูที่กระจกตอนเราขับได้เลย
ถูกต้อง ใช่ครับ
ค่อนข้างสะดวกสบาย
ค่อนข้างสะดวกมากๆนะตรง
แต่ว่าเป็นออปชันที่ add ขึ้นมานะ
add ขึ้นมานะครับอยากให้ลองดูนิดนึงเลยซันรูฟนะนี่ซันรูฟ เปิดมาเป็นแบบซันรูฟตอนเดียวนะครับ ตรงนี้ก็ ทั้ง 2 คันนะ ทั้ง 35 45 คือซันรูฟและสวยแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างใหญ่เลยฮะแล้วก็ให้วิสัยทัศน์ในการมองที่ค่อนข้างดี ขับกลางคืนมาเนี่ยต้องบอกว่าช่วยเพิ่มบรรยากาศการขับรถได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
นะครับพี่บัตรพาท่านผู้ชมไปดูกันมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่า สวยทั้ง 2 คันนะ แล้วก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกัน แต่ว่าโดยลงตัวชอบอ่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ ชอบคันไหนนะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกเราหน่อยละกันนะ
แล้วก็เดี๋ยวทวนราคาให้ท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ครับสำหรับ CLA 35 นะครับ ราคาอยู่ที่ 3,999,000 บาทนะครับ
สำหรับ CLA 45 นะครับราคา 4,999,000 บาทนะครับ
ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบพวกเรานะครับ อยากที่จะทดลองขับนะครับ หรือว่าสอบถามรายละเอียดของโปรโมชั่นเนี่ยก็สอบถามที่พวกเราทั้งสองคนได้เลยนะครับยังไงก็ขอฝากทางช่องของ
ครับผม
Everything Mercedes ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องของ
Channel FRIDAY LETTER นะครับ
คือ 2 คันนี้ณตลาดวันนี้หรือถนนในเมืองไทยต้องบอกว่ายังไม่ค่อยมีคนขับนะ
ใช่
เพราะมันเพิ่งมาใหม่
เพิ่งเปิดเลยพี่บัตร
เป็นสปอร์ตเท่ๆแบบนี้คือต้องบอกว่าใครได้ไปใครขับไปชอบหลงแน่นอนรุ่นนี้
CLA คันนี้อาจจะมีแวบๆบ้างแต่คันนี้ไม่มีแน่นอน
CLA45 ยังไม่มีแน่นอน
นะฮะ
นะ
ใคร
รอ
ออกคันนี้ไปคนแรกในประเทศ
แอบบอกราคาคันนี้ได้ไหมเพราะว่าคันนี้ยังมีออปชันที่เพิ่มขึ้นเข้ามา
เพิ่มนะเพิ่มหลายจุดเลยที่เราคุยกัน ราคาคันนี้อยู่ที่ 5,789,000
ใช่ครับ เพราะว่า add option ที่ได้กล่าวถึงไปก็หลายอย่างเหมือนกันนะ
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้อแม็กนะครับ
นะครับ
เบาะ
ใช่ Heads Up Display
Head-up display กล้องรอบคันนะครับ
นะครับ ถูกต้องครับ
ก็ต้องบอกว่าให้มาครบเลยสำหรับรุ่นนี้นะก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะ วันนี้ก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
นะครับผม สวัสดีครับ